ใครแพ้แสงแสบตาง่ายทำเลสิกมาฟังทางนี้ โดยส่วนใหญ่คนแพ้แสงจะแนะนำเลนส์เป็นในกลุ่มออกแดดเป็นสี แต่เลนส์ตัวนี้เวลาอยู่ในที่ร่มจะติดสีอ่อนๆประมาณนี้ และเวลาออกแดดสีจะเข้มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีสีอะไรและช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เลนส์ตัวนี้ชื่อว่า Chromatic Sun ในภาวะปกติเนี่ยในร่มเลนส์จะย้อมสีอยู่ประมาณ 50-60% แต่พอออกแดดไปกลางแจ้งเนี่ยตัวเลนส์จะเข้มสูงสุดได้ถึง 90%เรามาดูที่สีแรกชื่อสีว่า Smoky Grey เป็นโทนสีเทาที่สุภาพและทันสมัยตลอดกาลเลย ให้ภาพที่สดใสและเป็นธรรมชาติสุดๆ ต่อมาที่สี Fashion Green ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับกีฬากลางแจ้งอย่างเช่นพวกตีกอล์ฟจะทำให้เราสามารถแยกสีลูกกอล์ฟและพื้นสนามกอล์ฟเนี่ยได้อย่างชัดเจน ตัวต่อมาชื่อว่าสี Contrast Orange ตัวนี้จะเป็นเลนส์สีส้มให้ความแฟชั่นสุดๆ แต่ยังเหมาะกับกีฬากลางแจ้ง และเพิ่มความสว่างในสภาวะแสงน้อย อย่างเช่นในป่า หรือว่าคนที่จะเน้นเอาไปขับรถตัวนี้ก็ช่วยเช่นกัน และสีสุดท้ายสี Chestnut Brown ตัวนี้เป็นโทนน้ำตาลอบอุ่นคลาสสิก เพิ่มความคมชัดเหมาะสำหรับกีฬากลางแจ้งทุกประเภทเลย ตัวเลนส์นี้จะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกใช้ ใครอยากดูของจริง ว่าตัวเองเนี่ยสบายตาที่สีไหน เชิญที่หน้าร้าน Chapter Optical ทุกสาขาได้เลยนะคะ